สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอาชีพในฝัน ที่ทำให้เราอยากลุกขึ้นมาทำตามความฝันของตัวเองกันเถอะ อย่างแรกเลย นักบิน อย่างกัปตันเชสลีย์ซัลลี่ซัลเลนเบอร์ ที่เคยนำเครื่องบินลงจอดฉุกเฉินบนแม่น้ำฮัดสันได้อย่างปลอดภัย ช่วยชีวิตผู้โดยสารทุกคนไว้ได้ ความทุ่มเทและการฝึกฝนอย่างหนักทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ ต่อมา นักร้องอย่างอเดล ที่ก้าวผ่านความยากลำบากมาจนโด่งดังระดับโลก เสียงร้องอันทรงพลังและความกล้าที่จะแสดงของเธอ พาเธอไปยืนบนเวทีระดับโลก หรือจะเป็นหมอ อย่างดรเบนคาสัน ผู้บุกเบิกด้านประสาทศัลยกรรมเด็ก ความมุ่งมั่นและทุ่มเทของเขา ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมาย นักเขียนอย่าง เจ เค โรลลิง ผู้เขียนหนังสือชุดแฮร์รี่พอตเตอร์อันโด่งดัง การเขียนจากหัวใจและไม่เคยยอมแพ้ ทำให้เธอสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นที่รัก และนักกีฬาอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ความขยันหมั่นเพียรและการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง พาเขาขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการกีฬา สิ่งสำคัญคือ ทุกอาชีพในฝัน ล้วนต้องการความทุ่มเท และความพยายามอย่างหนัก อย่าหยุดฝัน อย่าหยุดที่จะไขว่คว้า และจงมุ่งมั่นต่อไป เพื่อทำให้ความฝันของเราเป็นจริง ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ สู้เพื่อฝันไปด้วยกัน